เดินไปด้วยก็จะเต้นไปด้วยนะคะงานนี้เดินไปด้วยก็จะเดินเดียงด่างไปด้วยดูค่ะดูค่ะดูค่ะอ๋อ บนทุกพื้นที่คือรันเวย์คณะคุณหมอนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะ อุ้ยยกขาด้วย ถ่ายภาพกับคุณหมอค่ะ หนึ่งสองสาม อืด สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะตอนนี้เด็กตาแป๋วนะคะ นำขบวนโดยคุณตานะคะคุณตาแสนดีของน้องนะคะ ไปอ่า จะไป เขาเรียกว่าไปอะไรนะไปทำบุญกฐินอืม ไปทำบุญกฐินนะคะวันนี้ใส่ชุดสวยมาเลยเดือดเดียงด่างมาเลยนะคะอืม ชุดก็จะแอบเซ็กซี่นิดนึงนะคะนิดนึง ไปค่ะไปค่ะ นี่ เราก็จะไปกันสองเชือกนะคะ <laughs> แป๋วแหววไปเป็นเพื่อนคุณตานะคะไม่ใช่คุณตามาเป็นเพื่อนแป๋วแหววนะคะงานนี้ อืมอ่ะ ไปกัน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  เออ เดินไปด้วยก็จะเต้นไปด้วยนะคะงานนี้เดินไปด้วยก็จะเดินเดียงด่างไปด้วยดูค่ะดูค่ะดูค่ะอ๋อ บนเอ่อทุกพื้นที่คือรันเวย์ <laughs> ทุกพื้นที่คือรันเวย์นะคะ เออไปกันไปกันไปกัน จะถึงวัดแล้วจ้ะพี่จ๋า อ่าอันนี้เป็นบริเวณ ศาลานะคะศาลาหมู่บ้านนะคะ เป็นต้นกองกฐินกองกลางนะคะที่จะนำต้นกฐินบ้านน้องมินนี่มาในวันพรุ่งนี้นะคะมา เตรียมทอดถวายตรงนี้นะคะมาทอดถวายที่วัดบ้านเรานะคะกฐินสามัคคี เพื่อสมทบในการสร้างอุโบสถวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะระหว่างวันที่วันที่หกวันถึงวันที่เจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะคะ เด็กตาแป๋วมาเปิดงานก่อนเพื่อนเลย <laughs> เด็กตาแป๋วตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเป็นปีแรกของหนูนะคะ อ่าเป็นปีแรกของหนูที่หนูได้เอ่อมาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นปีแรกของหนูที่หนูได้มาเอ่อร่วมทำบุญนะคะ บุญกฐินบุญใหญ่นะคะที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเรานะคะเพื่อเอ่อสมทบในการสร้างอุโบสถนะคะอุโบสถหลังนี้เลยค่ะพี่ๆสีขาวนี่เลยนะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะนี่ อ่า มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ <laughs> เดินซะชิวเลย ระวังจะไปหาผู้บ่าวนะวัดตรงนี้ที่วัดมีผู้บ่าวเยอะด้วยนะคะมี เอ่อ พ่อพลายอะไรนะลุงอ้วน พ่อพลายจุมพลนะคะแล้วก็เอ่อน้องพลายน้องพลายวัดใช่ไหม อ่าน้องพลายวัดนะคะ แป๋วแหววจะอดใจไปหาหนุ่มๆได้หรือเปล่าเนี่ยหืม โอ้ยเดินชิวมากค่ะ อืมนางเข้าวัดทำบุญนะคะนางชิวๆเลยนางใส่ชุดสวยด้วยวันนี้นะคะ <laughs> ตรงนี้พี่ตู่ก็จะเยอะนิดนึงนะคะ พี่ตู่ก็จะเยอะนิดนึงอ่าเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะพี่ๆ ตรงหน้าที่เราเห็นกันอยู่นะตรงนี้นะคะคือ คือ <laughs> อุโบสถนะคะอุโบสถที่ พี่ๆได้ร่วมสนับสนุนนะคะสมทบทุนร่วมสร้างด้วยกันนะคะก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านเลยนะคะพี่ๆอุโบสถหลังนี้นะคะอุโบสถวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเรานะคะ ก็โอ้ เดินต่อไปข้างหน้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเยอะมากเลยนะคะสาธุบุญทุกๆท่านเลยค่ะที่ได้ร่วม ทำบุญนะคะต้นกฐินนะคะกองกฐินบ้านน้องมินนี่นะคะมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ อ่าโอเค ตาแป๋วเป็นไรเป็นไรลูก อืม โอ้ พ่อพลายตกมันอยู่หรือเปล่าคะ โอ้ นี่ต้องระวังด้วยนะคะเหมือน น่าจะใกล้จะตกมันนะคะถ้ายังไม่ตกก็น่าจะใกล้แล้วแหละนะคะ ก็ต้องระวังนะคะต้องระวังนะคะทาง วัดก็ได้เขียนป้ายไว้ด้วยนะคะว่า น้องช้างตกมันอยู่แล้วก็มีเชือกขึงนะคะเพื่อ มาร์กจุดไว้เนาะนะคะเผื่อมีพี่ๆนักท่องเที่ยวหรือว่ามีเด็กลูกเล็กเด็กแดงเนาะนะคะ มานะคะก็จะได้รู้ได้ทราบกันว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมีน้องช้างตกมันอยู่ด้วยนะคะให้ระวังนะคะให้ระวังเนาะนะคะ พ่อพลายที่อยู่ตรงนี้คือพ่อพลายจุมพลนะคะ โอ้รูปหล่อมากนะคะรูปหล่อมากๆเลย แล้วก็มี พี่น้องต่างสายพันธุ์กี่ตัวล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าว้าว เพื่อนแป๋วแหววมาเก้าตัวเลย <laughs> เพื่อนรักเพื่อนรัก อย่าอย่าโยนเพื่อนนะลูกอืมอย่าโยนเพื่อน อ่า คุณตากินอะไรอ่ะ โอ้คุณตากินต้นโพ คุณตากินต้นโพ <laughs> อ๋อกินต้นโพ <laughs> คุณตากินต้นโพตาแป๋วก็หิวด้วยค่ะอ่านนะต้นโพตกจะทันคุณตาเปล่าคุณตาจะทันแป๋วไหม แป๋วกินต้นโพไหมลูกยังยังไม่ยังงงยังห่วง ยังกลัวตาอยู่ แต่ถ้าเป็นพ่อแสนสุขเนี่ยเรียบร้อย อ่าน้องแป๋วแหววกับคุณตานะคะได้มา ร่วมทอดถวายนะคะกับ ทางโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะร่วมทอดถวาย กฐินนะคะกฐิน อ่ากฐินสร้าง อุโบสถนะคะ <laughs> อ่า <laughs> อ่าก็จะมี จะเจอเอ่อคุณหมอนะคะพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะ ของทางโครงการคชอาณาจักรนะคะ โครงการสวนสัตว์นะคะ อ่า วันนี้คุณตากับแป๋วแหววได้มาออกงานค่ะนี่ อ่า
ถ่ายให้ได้นะคะ
<laughs> อ่า <laughs> คุณหมอเอ็นดูโบ <laughs> อ่าเดี๋ยว จัดมุมกันถ่ายภาพก่อนนะคะพี่ๆนี่นะคะอุโบสถหลังนี้เลยนะคะเป็นอุโบสถวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเรานะคะ อ่านี่ก็อ่าร่วมถ่ายภาพนะคะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะอ่า ก็จะมีทางคณะคุณหมอนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ทาง คณะ ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะคะ อ่า โอ้ background สวยมาก <laughs> อ่านะคะขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ โอ้ <laughs> อ่าร่วม
หนึ่งสองสาม อีกภาพค่ะหนึ่งสองสาม อีกรูปค่ะหนึ่ง
ตอนนี้กำลังถ่ายภาพอยู่นะคะ
ขอกล้องนี้อีกนะคะ หนึ่งสอง
ดูตาแป๋วแอบโพสท่าด้วยค่ะอ้าปากด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยเห็นไหมคะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย <laughs> อ่าสาธุบุญนะคะ <laughs> สาธุบุญสาธุบุญทุกท่านเลยนะคะสาธุบุญค่ะนะคะ อ่า นี่นะคะพี่ๆอุโบสถโอ้ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้นะคะ <laughs> อ่าโอ้พี่ๆนะคะคณะคุณหมอถ่ายภาพกับเด็กน้อยตาแป๋วด้วยนะคะ <laughs> อ่า <laughs> อ๋อคุณปู่เจ้าของพ่อพลายคำเมืองนะคะ ขอถ่ายดอกมินนี่ไว้ใช่หน่อยดึบดึบดึบโอ้โหเต้นให้คุณปู่ดูเลยเต้นโชว์คุณปู่เลยกับเอ่อคุณหมอเลยนะคะงานนี้ <laughs> งัดถังงัดโชว์คุณหมอเลยนะคะ โอ้ <laughs> อ่าร่วม อ่า ถ่ายภาพนะคะกับคุณพี่แล้วก็ จะเต้นอย่างเดียวเลย <laughs> จะเต้นอย่างเดียวเลยนะคะ อ๋อ <laughs> อ่าขอบคุณค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ่า <laughs> โอ้แบบแบบโพสท่าสวยเลย โอ้ยกขาด้วย <laughs> อ่าชูงวงสวยโพสท่าสวย โพสท่าสวยชูงวงสวยโอ้ dancing ด้วย <laughs> dancing ด้วย อ่า คุณหมอก็มาถ่ายภาพกับแปลแหววด้วยนะคะ <laughs> อ่า ถ่ายภาพกับคุณหมอค่ะ อ่า <laughs> หนึ่งสองสาม อืด <laughs> อึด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  อืด ขอบคุณค่ะ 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 <laughs>
ฮะ ฮอหน้าคือไตฮอหน้าก็มามุ้ยกี่วะ
คุณหมอเอ็นดูน้องมากนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาตาแปวแหววกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ได้มา ร่วมถ่ายรูปนะคะ อนุโมทนาบุญกับทางคุณหมอด้วยนะคะ ฝากพี่ๆติดตามนะคะกำลังใจเด็กตาแป๋วด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้มาทำบุญเสร็จแล้วค่ะ พี่ๆ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญมากๆเลยนะคะ ที่น้องมินนี่ได้ น้องมินนี่กับคุณตานะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในอ่า การทำบุญ นะคะ ทอดกฐินนะคะ ของทางโครงการโคชอาณาจักรในวันนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะไป กลับบ้านเรารักรออยู่ <laughs> ตอนมาก็จะผิวสวยๆนะคะ เงาๆ แต่ว่าตอนกลับก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่ๆ จะงุ้งงิงงุ้งงิงแบบนี้เลยนะคะ <laughs> จะงุ้งงิงงุ้งงิงแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆดูค่ะ มอมแมมมอมแมมแบบนี้เลยค่ะ มอมแมมมอมแมม เดี๋ยวนี้เขาเดินสบายๆชิวๆแล้วนะคะ เขาไม่รู้สึกกลัวแบบว่านู่นนี่นั่นแล้วนะคะ แต่เราก็ยังวางใจไม่ได้ก็ต้องระวังอยู่ตลอดนะคะ พี่ๆ อ่า ไปกันไปกันไปกัน ดูค่ะ คุณตานิ่งมากค่ะ อะไรลูก หิวหม่ำย่าเหรอ?